Titanic was called the ship of dreams. And it was. It really was.
กรุณางดใช้เครื่องมือสื่อสารทุกชนิด และงดใช้แฟลชด้วยครับ
โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดชิรธรรมประทีปได้ดำเนินการเรียนการสอนตั้งแต่วันที่ 7 กันยายน พุทธศักราช 2518 โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาหาความรู้ และช่วยอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมของชาติไทย ต่อมาทางโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดชิรธรรมประทีปได้เข้าร่วมในโครงการสอนภาษาไทยและวัฒนธรรมไทยในต่างประเทศของคณะครุศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเริ่มเปิดการเรียนการสอนในปีพุทธศักราช 2534 เป็นต้นมา
โรงเรียนพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดวชิรธรรมประทีปของเรานั้นเปิดขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนภาษาไทยวัฒนธรรมประเพณี ด้านพระพุทธศาสนาส่งเสริมความสามัคคีและเผยแผ่ศิลปวัฒนธรรม โดย วิชาที่เปิดสอนได้แก่ภาษาไทย พระพุทธศาสนา นาฏศิลป์ไทย ซึ่งบุคลากร เป็นคณะครูอาสาสมัครที่มีความรู้ความสามารถ เสียสละเวลาช่วยงาน ด้านการสอนแก่ นักเรียน ลูกหลานคนไทยที่เติบโตในต่างแดน ให้คงความเป็นไทยสืบไป
เพื่อสารงานด้านการเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทย ทางโรงเรียนจึงได้จัดงาน Music and Dance of Thailand ขึ้นครั้งแรกในวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2534 โดยอาศัยความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ตลอดจนผู้สนับสนุนการจัดงานในทุกฝ่าย ต่อมาในพุทธศักราช 2542 ได้ย้ายสถานที่จัดการแสดงมายังศาลาอเนกประสงค์ วชิรธรรมประทีปลองไอแลนด์ พร้อมทั้งเปลี่ยนชื่อชุดการแสดงเป็นวชิรคอนเสิร์ตเป็นต้นมา
วชิรคอนเสิร์ต เป็นอีกหนึ่งกิจกรรม ของครูนักเรียน ผู้ปกครองโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดวชิรธรรมประทีป นครนิวยอร์ก โดยเป็นการแสดงออกซึ่งความรู้ความสามารถ ทางด้านดนตรี และนาฏศิลป์ไทยของนักเรียน ซึ่งได้รับการถ่ายทอด จากคณะครู เพื่อเป็นการอนุรักษ์ และสืบสาน วัฒนธรรมอันเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติไทย
การแสดงคอนเสิร์ตในทุกๆ ครั้งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากทุกภาคส่วน หน่วยงานต่างๆเข้าร่วมมือกัน แสดงถึงความสามัคคีอันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน จนมาถึงครั้งนี้ การแสดงวชิรคอนเสิร์ตครั้งที่ 17 ที่เป็นการรวบรวมศิลปะวัฒนธรรมที่เปี่ยมไปด้วยองค์ความรู้ อันเป็นศาสตร์และศิลป์ที่ทรงคุณค่า โดยหวังว่าท่านทั้งหลายจะแลเห็นถึงความสำคัญ และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานศิลปะประจำชาติไทย หากท่านใดสนใจสามารถส่งบุตรหลานมาร่วมเล่าเรียน ได้ที่โรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์วชิรธรรมประทีป จากนี้ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่การแสดงวชิรคอนเสิร์ตครั้งที่ 17 ตอน นาฏยกรรมเงาเล่าเรื่องศิลป์แผ่นดินสยาม และขอเสียงปรบมือให้กับพิธีกรดำเนินรายการ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ